ข่าวด่วนครับทุกคน เปิด สาม หมอลำที่มีฐานแฟนคลับ และมีพ่อยกแม่ยกเยอะที่สุดในพศนี้หรือในฤดูกาลนี้จะมีใครกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดเป็นการดราม่านะครับอุ้มขออนุญาตยกโพลจากแอดมินของอุ้มเองนะครับที่ไปสืบมานะครับทางแพลตฟอร์มต่างๆของช่องพี่อุ้มอิมข่าวกระแสเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับโพลไหนเลยนะครับทุกคนวันนี้เรายกมา สาม หมอลำจริงๆที่มีฐาน เอฟ ซี แฟนคลับที่คอยมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันนะครับในแฟนเพจของอุ้มอิมข่าวกระแสครับวันนี้มีใครกันบ้างนะครับคนแรกเลยนะครับนั่นก็คือน้องต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์ครับปรบมือให้น้องด้วยนะครับปรบมือให้ เอฟ ซี น้องด้วยนะครับเรียกได้ว่าน้องต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่มีฐาน เอฟ ซี ฐานพ่อยกแม่ยกเยอะมากในแฟนเพจของอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับไม่ว่าอุ้มจะลงคลิปของน้องต่างๆนะครับหรือเล่าข่าวกับน้องนะครับเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับน้องเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเข้ามาให้กำลังใจน้องนะครับโทรมาก็มีครับสำหรับ เอฟ ซี ของน้องต้าวหยองนะครับเพื่อที่จะแบบอยากเอามาลัยให้น้องอ่ะแต่คุณแม่ไม่รู้จะให้ในช่องทางไหนนะครับอันนี้อุ้มก็ได้ให้ contact ไปนะครับกับ ทางแฟนเพจเนาะของระเบียบวาทศิลป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่ามีฐานแฟนคลับเยอะมากๆในผู้ติดตามของอุ้มอิ่มข่าวกระแสสำหรับน้องต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์นะครับซึ่งน้องเนี่ยก็มี story ที่กตัญญูนะครับเป็นคนที่ขยันทำงานและน้องเนี่ยเกิดมาจากการเป็นแดนเซอร์ที่มีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับจนทำให้พ่อยกแม่ยกเนี่ยติดเยอะมากและทำให้น้องเนี่ยโด่งดังแล้วก็เป็นคนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นงานหนังครับงานละครมาหมดเลยสำหรับน้องต้าวหยองนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นคนของมหาชนไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าไม่แปลกใจเลยนะที่มีฐานแฟนคลับเข้ามาติดตามในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเยอะเช่นเดียวกันและพี่อุ้มเวลานำเสนอข่าวน้องไปนะครับเรียกได้ว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาชื่นชมผลงานแล้วก็เข้ามาติดตามเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าเป็นกระแสแรงอีกคนนึงเลยในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับแล้วก็มีพ่อยกแม่ยกเยอะมากๆนะครับผ่านไปสำหรับคนแรกนั่นก็คือน้องต้าวหยองครับนะถือได้ว่าน้องก็คือต้องให้น้องนะครับในพศนี้ในเรื่องของแฟนคลับนะครับขวัญใจหน้าห้างต่างๆก็ให้น้องต้าวหยองไปนะครับคนที่สองนะครับสำหรับโพลนี้นะครับนั่นก็คือคุณแอนอรดีครับซึ่งวันนี้อุ้มไม่ได้มาจัดอันดับแต่อย่างใดนะครับทุกคนอุ้มอยากจะบอกว่าวันนี้เราจะมายกหมอลำที่เขาเป็นกระแสหรือมีพ่อยกแม่ยกเยอะจริงๆแล้วก็เวลาอุ้มอ่านข่าวไปเนี่ยจะมีคนมากดไลค์กดแชร์ให้เยอะ ประจำแฟนเพจของพี่อุ้มนั่นก็คือคุณแอนอรดีครับคนที่สองนะเรียกได้ว่าคุณแอนอรดีเนี่ยนะครับอุ้มคิดว่าทุกแพลตฟอร์มน่าจะมีคนติดตามคุณแอนอรดีเยอะมากๆครับเพราะว่ามีเป็นคนที่มีฐาน เอฟ ซี แฟนคลับเยอะมากๆไม่ว่าพี่อุ้มเนาะจะโพสต์คลิปไหนของคุณแอนอรดีไปเนี่ยเรียกได้ว่าแฟนคลับแห่มาแชร์แห่มาคอมเมนต์แห่มาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับวันนี้อุ้มให้คุณแอนอรดีด้วยนะครับซึ่งนะครับ คุณแอนอรดีเนี่ยเป็นคนที่โอ้โหเสียงดีมากหน้าตาสะสวยครบมากเลยนะครับยิ่งนะครับมาแต่งงานกับคุณบอยสิริชัยนะครับเรียกได้ว่าทวีคูณความปังขึ้นไปอีกเลยสำหรับคุณแอนอรดีนะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ หลายแสนคนที่มาติดตามในช่องของพี่อุ้มเนี่ยจะเป็นแฟนคลับคุณแอนอรดีนะครับแล้วก็เยอะมากจริงๆครับนะไม่ว่าอุ้มจะเสนอเรื่องราวของคุณแอนอรดีเนี่ยคนมาคอมเมนต์เป็นร้อยเป็นพันคนมากดไลค์กดแชร์เป็นร้อยเป็นพันครับเรียกได้ว่าแฟนคลับก็คือล้นหลามจริงๆนะครับเรียกได้ว่าในยุคนี้เนาะก็ต้องให้เธอจริงๆสำหรับคุณแอนอรดีนะครับถือได้ว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในในเส้นทางของตัวเองนะครับเราจะได้เห็นคุณแอนอรดีเนี่ยในบริบทต่างๆเวลาโพสต์นะครับหรือเวลาจะทำอะไรนะคุณแอนเนี่ยจะศรัทธาในอาชีพหมอลำศรัทธาในอาชีพของตัวเองมากและเป็นคนที่นิสัยดีมากครับทุกคนสำหรับคุณแอนอรดีเนาะเป็นนางเอกที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะครับเนาะยิ่งมีคุณบอยสิริชัยเนี่ยมา เป็นคู่ชีวิตนะครับยิ่งทำให้เธอเนี่ยมี เอฟ ซี มีฐาน เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้นนะครับ เอฟ ซี ของหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยก็ยิ่งทวีคูณขึ้นมาอีกนะครับสำหรับคุณแอนอรดีนะวันนี้อุ้มก็ยกให้เป็นคนที่มีฐาน เอฟ ซี มีฐานแฟนคลับพ่อยกแม่ยกเยอะอีกหนึ่งคนนะครับในช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับนะแล้วต่อมาครับคนอีกคนนึงครับนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอันนี้ก็คือน้องเนี่ยมาแรงแซงทางโค้งเลยนะครับซึ่งภายในไม่กี่เดือนเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาแล้วแบบโอ้โหปังเลยภายในไม่กี่เดือนสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้เยอะมากมายจริงๆแล้วก็ถือได้ว่าแฟนคลับพ่อยกแม่ยกเยอะมากจริงๆนะครับในแฟนเพจของพี่อุ้มนะครับ ห้าแสนกว่าคนเนี่ยที่อยู่ทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะมากครับถือได้ว่าเป็นคนต้นๆเลยนะครับที่มีกระแสแรงที่สุดนะครับถือได้ว่าเป็นหมอลำขวัญใจมหาชนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขวัญใจหน้าฮ้านหรือเพลงน้องต่างๆนะครับซึ่งติดหนึ่งในมาแรงเนี่ยเกือบทุกๆแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube TikTok ครับนะช่วงนี้ก็คือน้องมาแรงแซงโค้งจริงๆนะครับเราจะได้เห็นโมเมนต์ที่น้องเนี่ยนะครับได้รับรางวัลในวันปิดฤดูกาลครับจากพ่อยกแม่ยกนะครับไม่ต่ำกว่าสี่ล้านครับทุกคนจากมาลัยน้ำใจเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุ๋งอิ๋งพี่อุ้มก็คือยกให้เลยติดอันดับต้นๆนะครับของช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสที่มีพ่อยกแม่ยกเยอะที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น ทาง แฟนเพจนะครับทาง TikTok นะครับทางหลายแพลตฟอร์มมากๆ YouTube นะครับเป็น เอฟ ซี น้องเนี่ยฐาน เอฟ ซี น้องคือแน่นมากๆแล้วก็ไม่แปลกใจเลยเนาะที่น้องเนี่ยนะครับได้สร้างบ้านให้พ่อกับแม่เนาะเพราะว่ามีฐาน เอฟ ซี เยอะฐานพ่อยกแม่ยกเยอะนะครับเนาะอุ๋งอิ๋งเนี่ยเกิดมาจากการมาสมัครหลังฮ้านหลังเวทีแล้วบอสโจเนี่ยรับเข้ามาเป็นลูกทีมในวงครับหลังจากนั้นครับทุกคนก็ฉายแววความเป็นศิลปินครับด้วย story ที่น้องเนี่ยเคยร้องเพลงในตลาดนัดมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ได้มาอยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากนั้นก็คือโด่งดังเปรี้ยงมาเลยกับเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับและยุคนี้ก็คือต้องให้น้องจริงๆในความมาแรงครับนะถือได้ว่าพ่อยกแม่ยกอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือแน่นมากค่อนประเทศกันเลยครับไปไหนก็คือไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆถือได้ว่ามาแรงแซงโค้งนะครับมาแรงจนน่ากลัวสำหรับอุ๋งอิ๋งนะทุกคนน่ากลัวมากน่ากลัวกับคู่แข่งต่างๆคือคู่แข่งนะที่นี้ก็คือหมายถึงว่า คู่แข่งทาง YouTube หรือว่าทาง โซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆเนาะที่ออกมาแข่งขันกันไม่ว่าจะเป็นทางเพลงต่างๆนะครับที่เขามาแบบ ทำอัลบั้มกันขึ้นมาแล้วลงพร้อมๆกันเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าติดหนึ่งในมาแรงแซงโค้งกันเลยทีเดียวนะก็ดีใจกับน้องด้วยแล้วก็วันนี้ก็ยกให้เป็นน้องต้าวหยองนะครับแล้วก็พี่แอนอรดีแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ มีผู้ติดตามแล้วก็มีพ่อยกแม่ยกมีกระแสแรงที่สุดวันนี้อุ้มขออนุญาตยกให้เป็นสามคนนี้นะครับซึ่งโพลนี้มาจากแพลตฟอร์มของพี่อุ้มเองนะครับซึ่งไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะอันนี้เพื่อที่จะไม่เกิดการดราม่านะครับอุ้มยกให้สามท่านนี้เลยที่กระแสแรงแล้วก็มีฐาน เอฟ ซี เยอะแล้วก็มั่นคงมากๆนะครับเนาะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับแล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับวันนี้ก็คือยกมาสามคนที่ปังๆจริงๆนะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยเนาะทุกคนคิดเหมือนอุ้มไหมว่าเขาปังจริงๆสำหรับสามคนนี้นะครับก่อนจะไปคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ